สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ กับสวน รัศมี Green garden นะคะ วันนี้ก็มาค่ำๆอีกตามเคยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด มาตอนกลางวันมันร้อนมากในโรงมันอบอ้าวนะคะ อบมันหายใจไม่ค่อยออกนะคะในบรรยากาศในโรงบอนใหญ่เนาะ มันอึดอัดเนาะเพราะถ้าไม่เปิดถึงเปิดประตูก็ยังอบอ้าวหายใจไม่ออกนะคะ นี่บรรยากาศ ในโรงบอนนะคะ อันนี้อยู่ตรงกลาง กลางโรงบอน มาเก็บใบด้วยแล้วก็ มาดูไม้ เพราะว่าช่วงฤดูหนาวนี่พวกเพลี้ยพวกไอ หอย ยิ่งเนี่ยอีกประมาณสักทุ่มสองทุ่มเนี่ยต้องเข้ามาเก็บหอย เพราะว่าตอนกลางวันมันเขาจะแอบซ่อนนะพอตกกลางคืนประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยลองมา ไฟฉายดูนี่เห็นมันจะออกมาหากิน มันจะมาหากินพวกใบเปื่อยๆเน่าๆเนี่ยเวลามันโน้มไปเปื่อยๆมันจะเข้ามากินเหมือนเป็นเศษอาหารมัน ยุ่ยนะเขากินอาจจะกินง่ายนะ บางทีอาจจะมีเจอหนอนอะไรฝังอยู่นะแต่บางทีก็ ถ้าเป็น เลี้ยงไว้นอกตู้จะมีปัญหาพวกไอ้ผีเสื้อเขามาวางไข่แล้วก็เป็นตัวหนอนบางทีเราก็ไม่เห็นนะบางทีมันอยู่ใต้ใบหรืออยู่ในดินอะไรอย่างเงี้ย ส่งไปบางทีอย่างเพี้ยบางทีเพี้ยอาจจะมีเพี้ยติดไปบางทีเราก็ไม่รู้ แต่พอมันอาจจะมีติดไปนิดๆพอ2 วัน 3 วันจะมันอาจจะฟักไข่อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่รู้นะคะ เดินมาเดินเก็บใบเน่าๆด้วย นะเดี๋ยวตอนกลางคืนวันนี้อาจจะมาดูหอยเข้ามาดูหอยมาเก็บหอยอีกทีนึง มันจะแอบอยู่ใต้ขอบกระถางเราไม่เห็นบางทีขนาดเราจับไปจับขอบกระถาง จับโดนไอตัวเหมือนอะไรอะตัวทากใช่ไหมประมาณเหมือนทากเหมือนปิงมันตัวแบบนิ่มๆเหลวๆอะ บางทีก็เจอหอย อยู่ขอบกระถางก็น่าจะกลางคืนเขาน่าจะออกมากินใบเปื่อยๆเน่าๆเขาจะมากินเนาะ นะคะต้องมาเก็บใบทิ้งด้วย นะออกมาหากินกลางคืนนะกลางวันเขาไม่ออก สงสัยแสบตามั้ง <laughs> นะคะนี่แหละมาตามเก็บแล้วก็มาดูไม้ป่วยอะไรหรือเปล่านะ ช่วงหนาวหน้าหนาวนี่อากาศเย็นนี่ ต้นไม้มีปัญหาค่อนข้างจะเยอะ เยอะกว่า หน้าฝนนะ อันนี้เพชรราตรีป่ะ สวยนะตัวนี้ อันนี้บอนเก่า มาเก็บใบทิ้งเนาะ อันนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ ตัวนี้สอพิญญา เป็นบอนเก่าเนาะสอพิญญา ไม่ค่อยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมีใครเอามาขายแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นบอนเก่าใครๆก็มีกันหมด เบียดกันนะบอนน่ะเบียดกันแล้วแสงมันไม่ค่อยได้ นะแต่ก็ช่วงนี้ใบมันหลอมแหลมหลอมแหลมหน่อย นะคะ เนี่ยเข้ามาเก็บทุกวันน่ะแต่บางทีก็ลืมเหมือนกัน งานมันเยอะก็ไปทำสับปะรดสีมั่งไปทำกระบองเพชรมั่งก็ทิ้งไปแค่วันสองวันนี้กลับมาเนี่ยโอ้โหใบนี้ได้เป็นตะกร้าเลยนะเพราะว่าไอ้บอนสีนี่เขาผลัดใบเร็วมากนะพูดถึงนะ อาทิตย์หนึ่งนี่งอกใบหนึ่งอาทิตย์หนึ่งงอกใบหนึ่งแล้วที่สังเกตดู บอนเขาแบบโตไวแล้วก็ลงหัวเร็วแป๊บเดียวก็ได้ผ่าอันนี้น่าจะเป็นผีเสื้อสมุทร เป็นตอนแรกก็เป็นต้นเดียวพอยุบขึ้นเป็นกอเลยดู ปุ๋ยก็ไม่ได้แต่เขาแข็งแรงนะเขาเอ็นหาแดดด้านเดียว บางทีไม้เราขยับบ่อยก็ไม่ค่อยดีนะ คือสังเกตดูละขยับหมุนหน้าหมุนหลัง คือปล่อยให้เขาธรรมชาติเขาจะโอเคกว่านะเราก็ ดูพฤติกรรมของเขานะ คือไม่ไปต้องเขามากนะไปขยับเขามากเขาก็เหมือนกับ อะไรมันก็แปลกนะบอนนี้ก็แปลกแล้วก็เขาอยู่แบบไหนก็พยายามให้เขาอยู่แบบนั้นแหละเขาจะแบบปรับตัวได้เร็วมากเลย ข้างล่างก็จะมี อะไรจอกแหน เย็นดีนะ จอกแหนนี่เพียบเลยเขียวๆเห็นไหม เพียบ แต่น้ำก็เย็นดีนะเนี่ยน้ำใส ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่าขุ่นอะไรนะเห็นไหมน้ำใส มันไม่ได้สกปรก ก็มาดูไม่มีเพี้ยนะแต่ต้นเล็กเนี่ยบางที ถ้าดินมันเสื่อมก็ควรจะเปลี่ยนแหละ ปีหนึ่งเปลี่ยนแต่ว่าถ้าทั้งหมดนี้ก็ต้องทยอยเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ไหว เยอะเยอะมาก บางทีก็ต้องเติมเอาถ้ายุบก็เติมดินเอาเติมใบไม้โปะข้างหน้ามันจะช่วยได้ในเรื่องเพี้ยนะเท่าที่สังเกตดูถ้าเป็นดินแบบเลนๆนี่เพี้ยมันชอบจังเลย มันวางไข่ นะช่วงนี้เยอะมากเลยเพี้ย บางทียาก็เอาไม่อยู่นะสตาร์เกิลจีแป๊บเดียวก็มาอีกแหละ ที่ดู นะคะ เดี๋ยวแวะไป ปล่อยไม้นิดหนึ่งอุ้ยนี่ก็น่าแยกหน่อแบ่งแล้วนะเนี่ยสุนทรภู่ หน่อเพียบเลย ไม้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ผ่าแล้วจะแบ่งหน่อดีกว่านี่หน่อเยอะเลยสุนทรภู่ไม้เก่านะ ดูรากเขา มีหลายกออยู่มีหลายกอ สุนทรภู่ใครสนใจก็จองไว้เด้อเดี๋ยวแบ่งไว้สัก2 อาทิตย์น่าจะปล่อยได้นะคะ สุนทรภู่นะบอนเก่านี่ใบเขาประมาณนี้เลย นี่ก็สุนทรภู่ฟอร์มใหญ่มาก แต่ว่าไม่ส่งนะคะ กระถางใหญ่ๆส่งไม่ไหว เพราะว่าเดี๋ยวนี้แหละ รับค่าส่งไม่ไหวเลยปอนอไปส่งวันนั้นโอ้โห แพงมากส่งให้ลูกค้าไม้ไม่กี่ต้นเอง ไม่ไหวแล้วก็แต่เราก็ไปก็ไม่ค่อยเห็น มีคนไปส่งของเท่าไหร่นะสังเกตดูเราเปรียบเทียบกับหลายบริษัทนะเท่าที่เคยไปส่งประจำนะเอกชนนี่คนเพียบเลยนะแต่ปอนอไม่ค่อยมีคน แต่เราก็ส่งให้นะคะค่าส่งเหมา70 บาทจะกี่ต้นก็ได้แต่ว่าทีนี้ไม้เราไม่ได้ไม้ไซส์ใหญ่เนาะเราไม่ขายไม้ไซส์ใหญ่ในการแพ็คห่อตะกร้านี่ไม่สันทัดเลยจริงๆแม่ค้าบอกตามตรงเลยนะ มันก็ห่อได้แหละแต่ว่า มันรับภาระไม่ไหว นะ ราคาไม้อะไรเงี้ยมันไม่ไหวก็เลยไม่เอาเป็นตะกร้าดีกว่า เอาเป็นแบบแพ็คธรรมดานี่แหละนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆรับไม้ไปแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไร น้อมรับยินดีคำแนะนำได้นะคะ แม่ค้า เปิดรับ นะคะเผื่อจะได้มีปรับปรุงทางร้านจะได้มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ จะได้เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าและต่อแม่ค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวไปขอแบ่งไม้หน่อยนึงเก็บสุดละ เก็บสุดละเนี่ยจะมาขอแบ่งไม้นิดนึงนะคะ เก็บแล้วก็ต้องเอาไปทิ้งทำความสะอาด โรงบอนนะคะ เก็บไอ้พวกนี้ก็นี่ว่าจะไปเปลี่ยนกระถางซะหน่อยอะไรนะ นี่น่าจะเป็นอะไรนะมัคควานรังสรรค์มันอยู่ในกระถาง3 นิ้วนะ กระถาง3 นิ้วแต่มันก็ดูเล็กแต่มันก็สะดวกในการส่งแม่ค้าแต่ไม้มันก็มีหัวแล้วนะอันนี้ไม่ขอส่งดีกว่า จะเอาไปเปลี่ยนกระถางก่อน นี่สักการนิมิต นะ ไปเปลี่ยนกระถางก่อน แต่ถ้าจะเอาไปเปลี่ยนเองก็ได้นะนี่สักการนิมิตต้นนี้นะ ให้ไป80 บาท <laughs> 80 บาทนะ ให้80 บาทต้นเดียวนะแต่มีหัวแล้วดูเห็นไหมมันขึ้นโคนแล้วรู้ว่ามีหัวแหละ นะสักกะนิมิตนะอันนี้เป็นไก่สมพง ไก่สมพงกัดสีมาแล้วนะคะนี่ไก่สมพง สวยนะต้นนี้แม่เขาก็สวยแม่เขาเลี้ยงนอกตู้ต้นนี้ให้100 บาทนะคะ กัดสีแล้วนี่เห็นไหมเดี๋ยวพาไปดูอยู่ไหมแม่เขาอุ้ยลงจากน้ำนี่เย็นเยือกเลยนะ หนาวเลยอะหนาวเย็นเท้าเลย นะ อันนี้ไก่สมพงนะคะไก่สมพงให้100 บาทดูแม่เขานอกตู้ไม้มันก็จะประมาณแบบหลอมแหลมหลอมแหลมดูใบ ดูใบ <laughs> แต่ดูใบใหม่เขานี่นะประมาณนี้ นี่นะคะไก่สมพงน่าจะลงหัวอีกแล้วแหละเพราะว่าลูกเขาก็โตขนาดนี้แล้วนะ แต่ว่ายังไม่ผ่าเพราะว่ามันอากาศเย็นอยู่ผ่าก็งอกยากๆต้นช่วงนี้ สังเกตดู งอกก็แบบว่าต้นสั้นๆ นะคะเดี๋ยวมาขอแบ่งไม้หน่อยนึงโอเค เมื่อกี้บอกอะไรนะ มัคควานรังสรรค์นะแต่ต้นนี้เป็นสักกะนิมิตนะ ไม่เหมือนกันนะคะต้นนี้สักกะนิมิต แม่ค้าก็ เนาะประมาณนี้สักกะนิมิตนะมันตระกูลเดียวกันแต่ตัวนี้มันผ่าแผงมามันไม่ป้าย เขาก็เลยเรียกสักกะนิมิตแต่ถ้าผ่ามาป้ายเขาก็เรียกว่ามัคควานรังสรรค์นะคะ สักกะนิมิตมัคควานรังสรรค์แดงนั่นแหละ <laughs> แต่ว่ามันก็นะ อาจจะเอาไป เลี้ยงไปแล้วไปผ่าอาจจะเป็นมัคควาน ก็ได้นะมันก็กลับไปกลับมานะ ตัวนี้ให้100 บาทนะคะ สนใจทักมาได้ ไม้เขาก็มีหัวแล้วเด้อ โอเคเอาไว้นี่ก่อน ตัวไหนบอกไปแล้วก็เอาไว้นี่ก่อนอันนี้วังทองนะคะให้80 บาทเนอะ นี่ในกระถาง4 นิ้วนะคะวังทอง80 บาท น่าจะเห็นแม่เขาแล้วแหละให้ดูหลายรอบแล้วนี่อยู่ใกล้ๆอ่ะให้ดูแม่เขานี่ โทษนะคะนี่ประมาณนี้นะวังทองผ่าจากต้นนี้แหละตัวนี้มาไม้จอม อันนี้ไม้จอมนะคะ บางทอง บางสวนนี่ถ้าได้สีดีๆนี่เขาออกจะดำเลยนะเข้มๆดำแดงเข้มๆเลยนะแต่นี่มันไม่ค่อยได้แสงเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ไม้มันจะค่อนข้างจะสูงๆก้านยาวๆหน่อยเพราะว่าเขาได้แสง ไม่เหมือนตู้อบเล็กนะอันนี้แสงน้อยหน่อยนะคะโอเคไปต่อเลยนะอันนี้ไม้สายบาน เป็นลูกไม้นะคะไม่ทราบชื่อเช่นกันโอเคซูมไม่ได้มันต้องเอาแบบ ภาพปกตินะคะ อันนี้ในกระถาง4 นิ้ว นะในกระถาง4 นิ้วให้ดูรากก่อนนะบางทีอาจไปมันถูๆแต่ท้ายรากอาจจะขาดนะ ต้นนี้เป็นฟอร์มกอเนอะให้2 ต้น มี2 ต้นดูก่อนว่ามีเพี้ยไหม ต้องตรวจสอบก่อน <laughs> ต้องตรวจสอบก่อน ถ้ามีเพี้ยอาจจะโรยสตาร์กันจีนิดนึงนิดนึง 2-3 เม็ด แล้วก็พักไม้ เดี๋ยวกว่าจะไปถึงก็ถึงลูกค้าก็ ตายพอดี <laughs> ไม่ใช่ต้นไม้ตายนะเพี้ยตาย แต่ดูแล้วแหละก่อนที่จะเอามาแล้วก็ดูรอบนึงแล้วแหละ นะ พยายามดูแต่ไอ้ที่มันโผล่มาบางทีมันแอบซ่อนอยู่ใต้ใบเราไม่เห็นนะพยายามดูแล้วนะ กลัวมีปัญหานะ ก็อยากให้ลูกค้าได้รับไม้ที่ดีที่สุดนะคะแม่ค้าก็ ตั้งใจแบบนั้นแต่ว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่ นอกเหนือจากที่เราไม่เห็นบางทีมันก็พลาดได้นะคะคนเรานะคะต้องขออภัยด้วยบางทีอาจจะมองไม่เห็นเนาะก็พยายามดูอยู่ นะคะต้นนี้ให้ สวยๆนะให้100 บาทนะคะสายบานๆแต่ว่าโตมากับสีแบบสวยมากนะคะต้นนี้สวยไม่มีแม่ให้ดูด้วยนะ พยายามมองหาอยู่ไม่มีแม่ให้ดู ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เห็นต้นนี้มันสวยกว่าเพื่อนก็เลยเอามาแบ่งขายต้นอื่นมันไม่ค่อยสวย <laughs> นะคะอันนี้สายหวานเนาะ สายหวานให้100 บาทนะคะเป็นฟอร์มกอสวยนะ เนี่ยสูงประมาณ20 เซน นะประมาณ15 ถึง 20 เซน ฟอร์มกอสวยอยู่ต้นนี้สวยเนี่ยสีใหม่หลอดใหม่มาชมพูชมพูเลยเห็นไหม โอเค100 บาทนะคะต่อไปเป็น สีเทพลักษ์นี่ก็เป็นฟอร์มกอ3 4 ต้น5 ต้นเล็กนะ3 ต้นใหญ่นะคะ อันนี้ ให้ไป เท่าไหร่ดี100 บาทแล้วกัน จะบอก150นั่นแหละตกต้นละ50 บาท แต่ว่ามันมี3 ต้นนะเอาไป100 เดียวนะคะ สีเทพลักษ์นะ ชื่อดีชื่อเป็นมงคลนะคะสีเทพลักษ์ ขอดูใบก่อนนะเอาคนที่รับได้นะคะถ้าใบเสียใบอะไรบางทีมันก็เกิดจากตอนที่มันเป็นหลอดโผล่ขึ้นมาโดนหอยกินบางที โดนหอยกินนะเป็นอย่างเงี้ยนี่แต่เดี๋ยวหลอดใหม่มาเลี้ยงดีๆก็เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งใบก็หายแล้วนะ เอาใบก็หายแล้ว นะคะ อันนี้เป็นบอนใบไผ่นะบอนใบไผ่อันนี้รากนะคะบอนใบไผ่ต้นนี้ ใบไผ่ต้นนี้ให้150 บาทเนาะ กัดสีมาแล้วนะเริ่มกัดสีมาป้ายๆด่างๆเลย สวยนะบอนใบไผ่ สวย มีใบเสียตำหนิมีใบตำหนิให้ดูใบตำหนิด้วยนะคะรับได้นะคะ ในกระถาง4 นิ้วนะคะ ให้150 บาทนะ นี่ใครเก็บใบไผ่บอนใบไผ่มันจะออกไปป้ายนิดนึงนะคะนี่ ก็ลุ้นใบต่อใบแหละสวยดี150อันนี้ขุนขจรเดชนะคะให้80 บาทนะ อยู่ในกระถาง4 นิ้วอืด ใบโดนเหมือนกระโดน อะไรอะ เหมือนโดนอะไรมันไม่ใช่เป็นแผลอะไรนะเนี่ย ต้องเอาน้ำลูบๆก่อนมันจะออก ให้ไหม ออกให้ไหม ดูก่อนนะ หลอดใหม่กำลังมาด้วยให้80 บาทนะคะเป็นบอนเก่านะ ขุนขจรเดชนะคะนี่ประมาณนี้สีก็อย่างนี้แหละ เป็นบอนเก่าเหมือนกัน นะคะ ให้80 บาทถ้าไม้คู่80ถ้ารับคู่นี่ก็คิด150 บาทนะคะ ไปต้นต่อไปเลยอันนี้พญาไกลนะพญาไกลเป็นบอนสีชมพูนะเป็นบอนเก่าเช่นกัน ตัวนี้ให้80 บาทนะคะ ล็อตก่อนเที่ยวก่อนคลิปที่แล้วแบ่งไป100นะแต่มันสวยกว่านี้หน่อย มัน4 ใบนะอันนี้มัน3 ใบนะ3 ใบ พญาไกลนะมันออกสีชมพูนะคะ80 บาท ส่วนต้นนี้อัศวินดำป้ายมาอัศวินดำแต่ว่า เราว่ามันเหมือนตะวันชิงภพมากกว่า จริงๆนะแต่ป้ายมันมาเป็นอัศวินดำมาจากแม่เขาตั้งแต่แรกๆไม้พวกนี้ มัน ใกล้กันมาก อัศวินดำหรือตะวันชิงภพไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยให้ต้นละ100 บาทต้นใหญ่เอาไปเปลี่ยนแม่ตั้งเอาไปตั้งแม่ได้เลยเปลี่ยนกระถางได้เลยเนาะเนี่ย นะคะ อัศวินดำเนี่ยเขาว่านะป้ายมันบอกนะ อัศวินดำ ให้100 บาทนะคะ100 บาทอันนี้ชื่อว่าดอนเจดี ดอนเจดี นะคะ100 บาทเช่นกัน ดอนเจดี เนาะ ก็สงสัยอยู่ทำไมมันออกสีโอรสโอรสแต่ก็สวยดี สวยดี เดี๋ยวจะลองไป search ดูดอนเจดีเป็นยังไง องคุลิมานต้นนี้นะคะองคุลิมานต้นนี้ให้80 บาทนะคะ นะนี่มีรากแล้วนะอาทิตย์คลิปก่อนให้100มันสวยกว่านี้ นะ ไม้มันออกมาเป็นรุ่นๆเวลามันผ่ามันงอกไม่พร้อมกันนะ แล้วก็ขายตามไซส์ตามขนาดตามหน้าไม้นะคะอันนี้เป็นม้าสีหมอกนะก็สวยนะมันสีแปลกนะม้าสีหมอกมันออกสีควันบุหรี่ เทาๆนะสวยดีสีเทาๆสีควันบุหรี่ไหม สวยมี2ต้นนะคะให้100 บาทนะคะ นี่ ม้าสีหมอก เป็นม้าของอะไรนะ ในพุทธประวัตินะ มันมีม้ากันทกะม้าสีหมอกม้าอะไร แล้วก็ไม่ประวัติศาสตร์นี่สอบตก อันนี้ชื่อว่าหลวงราชเสน่หานะไม้มีหัวแล้วนะคะ ไม้มีหัวแล้วอันนี้จะปลายใบเขาจะเสียหน่อยให้ดูก่อนนะดูตำหนิรับได้นะคะขอคนที่รับได้ นะคะขอคนที่รับได้นะคะตอนนี้ให้80 บาทนะคะ ไม้มีหัวแล้ว น่าเปลี่ยนดินป่ะมันดินยุบไปครึ่งหนึ่งละให้80 บาทนะคะ อันนี้ เป็นบอนใบไผ่เหมือนกันแต่ว่า ตัวนี้ไม่แน่ใจเป็นไม้จอมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ไม่ได้แน่ใจเราไม่ได้เขียนไว้ด้วยว่าเป็นไม้จอมหรือเปล่าแต่ว่ามันโตกว่าต้นนี้นี่แต่ว่ามันแม่เดียวกันเนาะ แม่เดียวกันนี่ แต่อันนี้จะโตกว่านิดนึงนะ ไม่เหมือนกัน นะคะ นะอันนี้ให้200 บาทนะคะให้200 บาท ถ้าไม่ได้ออกก็จะไปเปลี่ยนกระถางแยกต้นละเพราะว่า ใส่ไปเป็นฟอร์มกอจะไปแยกออกขายต้นละ150เหมือนต้นนี้ <laughs> แต่ตอนนี้ขายแปลงให้200 บาทนะคะเป็นบอนใบไผ่เนาะ นะคะ200อันนี้150เนาะ ต้นต่อไปนะคะ อันนี้ชื่อแก้วกัลยาเนาะ แก้วกัลยากัดสีมาอย่างนี้เลยคล้ายๆกับปราสาททองนะแต่ว่าไม่ใช่ปราสาททองมันจะเป็นอีกแบบนึงอยู่ข้างนอก อันนี้แก้วกัลยานะคะแก้วกัลยาขอคนที่รับได้นะคะไม่ดราม่าไม่ค้านะคะ โอเคนี่มันจะออกเป็นส้มๆแบบนี้เนี่ย แต่ถ้าเลี้ยงได้แดดดีๆมันก็จะ สีมันจะเริ่มออกเรื่อยๆนะ ส่วนเลี้ยงนอกตู้ใบก็หลอมแหลมหลอมแหลม ตัวนี้ให้80 บาทนะคะนี่ เนาะ80 บาทนะ มีไม่กี่กระถางนะ ส่วนอันนี้มิ่งนะคะมิ่งฟอร์มกอให้100 บาทนะคะ เป็นกระถางได้เลย เนาะแม่เขา น่าจะ อยู่ไหนเนาะไม่เห็น เอาอยู่นอกตู้ ค่ำแล้วแม่ค้าก็ไม่อยากเดินนะเดินไปเดินมามันก็ค่ำแล้วเดี๋ยวไล่ไม่จบไม่หมดนะ มันจะต้องทำเวลานิดนึงแม่ค้าก็ อันนี้ของลูกค้า อันนี้ของลูกค้าเขาสั่งเขาจองไว้เก็บไว้ให้เขานะ มีแสนลัก มีแสนลักฟอร์มกอสองต้น สองต้นนี่ ใครรับให้150 บาทนะคะ ส่วนมีต้นเดียวนี่100 บาทถ้ารับได้นะคะ รับได้100 บาทแสนลักเนอะ100 บาท อันนี้ให้150 บาท แต่มีสองต้นนะ โอเคผ่านอันนี้ อันนี้ชื่อว่านายจันหนวดเขี้ยว นายจันหนวดเขี้ยวนี่มีสองต้นเนาะสองต้น สองต้น ตัวนี้ เอาไป100นายจันหนวดเขี้ยว100ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย เพชรอะไรเพชรลาหูปะ เพชรลาหูปะเริ่มจะกัดสีมาแล้ว เพชรลาหูนะคะ กระถางนี้นะคะให้80 บาทเนาะ มีตำหนิตรงนี้ปะ มีตำหนิตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะทิ้งใบกว่าจะถึงลูกค้านี่ใบเหลืองเลยนะ พอลูกค้าเห็นก็จะบอกว่าใบ มันเสียมันก็บางทีแม่ค้าเด็ดบางทีถ้าเกิดมัน ตอนที่จะแพ็คถ้ามันเหลือแม่ค้าก็ต้องขออนุญาตเด็ดก่อน พอเด็ดแล้วมันก็จะเหลือ2ใบ3ใบ2 3ใบอย่างเงี้ย ลูกค้าอาจจะบอกว่าไม่ใช่ต้นที่ขายบางทีนะแล้วก็ให้ดูหน้าไม้ก่อนแล้วกันว่ามันตรงไหมอะไรเงี้ยบางทีอาจจะโดนเด็ดออกโดยที่ไม่ได้บอกลูกค้าถือวิสาสะนะไม่ได้แจ้งเพราะว่า ในการแพ็คส่งบางทีเราไม่ได้ส่งคนเดียวมันส่งหลายเจ้าเราต้องรายงานลูกค้าทุกคนที่ไม้มีปัญหา เล็กๆน้อยๆบางทีที่พอจะยอมรับใน เป็นกลางได้ก็ต้องขอผ่านไปก่อนนะคะบางทีไม่ได้บอกเด้อนี่บางทีถ้ามันเหลืองเงี้ยเราก็ต้องเด็ดทิ้งอ่ะนะคะขอคนที่รับได้แล้วกันนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนไม้ลูกค้านะคะ เพชรลาหูตัวนี้กัดสีมาแล้วให้100 บาทแต่มันอยู่ในกระถาง3 นิ้วหลอดใหม่กำลังมาเนาะ ดูเล็กนะดูเล็กแบบนี้เล็กจังเลยนะคะเล็กจังเลยนะคะอยู่ในกระถาง3 นิ้วแต่ถ้าไปเปลี่ยนอัพเป็น4 นิ้วจะดูใหญ่มันจะดูใหญ่กว่าต้นนี้เลยเห็นไหม แต่ต้นนี้ มันอยู่ในกระถาง4 นิ้วแต่นี้อยู่ในกระถาง3 นิ้วเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะ แต่นี้ไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะ อันนี้ให้100 บาทนะคะแต่ต้นนี้ให้80 บาทอันนี้ราหูเพชรราหูเหมือนกันแต่กัดสีมาแล้ว นะคะอันนี้ก็ราหูแต่ยังไม่กัดสีแต่ให้80 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้ มันโดนกินตั้งแต่เป็นหลอดมาเนี่ย อันนี้หลวงลาดนะคะ50 บาทเป็นฟอร์มกอมีอยู่ น่าจะ1 2 4 ต้น50 บาท นะคะ ต้นใหญ่มาใบก็จะประมาณนี้นี่อันนี้80อันนี้50นะ ต่างกันไหม โอเค ให้เปรียบเทียบ อันนี้ไก่แดงนะคะ50 บาท น่าจะ คลิปก่อนเราบอก80นะ เนาะอันนี้ให้50 บาทนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจชื่ออะไรป้ายหาย ป้ายหายแต่อยากไป อยากขาย ไม่แน่ใจนะคะแต่สวยๆดูมันป้ายด้วยนะ ป้ายมันหายอ่ะเราก็ไม่อยากจะฟันธงว่ามันคืออะไรเนาะ ก้านเขาก็ มันไม่ใช่ก้านเขียวอ่ะมันออกก้านแบบ สีแดงๆน้ำตาลแดงนะ ถ้าก้านเขียวเราจะยังบอกได้ว่าเขาคืออะไรนะแต่มันเป็นก้านอย่างเงี้ยแต่ว่าสวยอ่ะ สวย ตระกูลนี้มันสวยพวกวิมานชมพูวิมาน อะไรอะไรนะเพชรจรัสแสงอะไรพวกนี้มีชื่อแววดาวอะไรเนี่ยเยอะมากเลยพวกนี้คล้ายๆกันมากแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสวยนะฟอร์มกอมี2ต้น ลำก็ออกแดงๆด้วยนะคะใครรู้จักชื่อก็เอฟไปเลยนะคะตัวนี้ ให้150 บาทโทษฐานที่ไม่รู้จักชื่อนะ <laughs> แต่เขาสวยนะให้150 บาทนะคะ150 บาทตกต้นละ75 บาทนะคะ แต่สวยนะถ้าเลี้ยงฟอร์มกอถ้าไม่แยกนะเอาไปแล้วไม่แยกนะคือเลี้ยงไว้ชมมันไม่ได้เลี้ยงไม่เอาไปแบ่งบางคนก็อาจจะไปแบ่งขายอะไรเงี้ย นะ ให้150 บาท เอาไป120อ่ะให้120 <laughs> แม่ค้า ปล่อยอะไรดีอีกอะ ตัวนี้ก็สวยๆนะ ตัวนี้สวยจังเลยอะ ไม่รู้ชื่ออะไรมันอยู่ใกล้ตาพอดีฟอร์มกอ สวยดี สวยดีนะเนี่ยถ้ากัดสีมานี่มันจะเป็นชมพูเลยนะ กัดสีมาจะเป็นชมพูเลยนะเคยเห็นอยู่ในตู้ แต่ว่ามันไม่สวยแบบนี้มันจะแกนแกน แกนแกนใบ เป็นฟอร์มกอแหละแกนแกนแต่ว่ามันจะออกชมพู ชมพูมากเลยสวย สะดือแดงๆนะ ไม่รู้ชื่ออะไรอะป้ายก็ไม่มีแต่สวยนะคะ ต้นนี้มีสามต้นนะ มี3ต้นฟอร์มกอตัวนี้ให้200 บาทนะคะ ฟอร์มกอนะนี่มี3ต้นนะนี่ให้ดู3ต้นนะคะเลี้ยงไว้นานแล้วต้นนี้ นอกตู้ก็ได้นะคะต้นนี้ เนี่ย ให้200 บาท ต้นใหญ่อยู่เด้อ ต้นใหญ่ดูมือไหมคะ ต้นใหญ่ สวยค่ำละสีไม่ค่อยโอเคละ มันจะออกขาวขาวนะขาวขาวนะให้ดูข้างนอก สวยอยู่200 บาทนะคะ โอเคนะคะ ปิดท้ายด้วยต้นนี้แหละ มันค่ำแล้ว <laughs> มาแบ่งเล็กๆน้อยๆวันนี้ไม่ค่อยมีต้นละ50 บาทเลยมันเล็กถ้ามันก็เล็กเกินเดี๋ยวลูกค้าว่ามันเล็กเกินเนาะ นะคะ เอา แจมๆกันไป มีต้นเล็กต้นน้อยไปนะคะ นี่ไงมิ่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 งเนี่ย มันมีดอกแล้วเราก็จะเตรียมมาผสมนะ มีดอกแล้ว แต่ชอบเขาอะ แต่ชอบลายชอบกระดูกชอบความแข็งของเขาอันนี้ไม่ได้คาบปุ๋ยนะเป็นน้ำบ่อนะคะ โอเค นี่แหละประมาณนี้แหละหน้าหนาวหนาว มันก็สีมันก็จะออกสวยๆแต่ใบมันก็จะลอมแหลมอันนี้สงขา นะ อันนี้จะไปเปลี่ยนกระถางแล้วบอล มัน ต้นที่ได้แสงดีๆสีออกสวยมากเลยพลอยมณี นะคะ ตัวนี้ปล่อยอันนี้ขายดีมากเลยไม่พอเลยเนี่ยเงินแสนโบราณไม่พอแบ่งปันลูกค้าเลย ถึงผ่าตอนนี้ก็ไม่ทันอันนี้ชมพูทวีป นะชมพูทวีป นี่หลอดใหม่กำลังมา อันนี้เป็นอะไรนะสำเภานาคเนาะสำเภานาคยังไม่มีจำนวนนะคะ งอกยากอยู่ อันนี้อะไรนะ อันนั้นนครคีรีมาศเป็นบอนโบราณบอนเก่านะ ตัวนี้ถ้าใครรับให้150 บาทนะคะ นครคีรีมาศมีเหลือต้นเดียวนี่แหละที่เหลือก็เป็นแม่มันต้องผ่ารอผ่าเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะมันค่ำแล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะ สวนอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะถ้าใครผ่านไปแวะมาก็ มาเยี่ยมชมได้นะคะที่สวนมี ทั้งสับปะรดสีหลากหลายพันชนิดแล้วก็ พวกแคคตัสไม้อวบน้ำมีติดสวนเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม้จัดสวนแล้วก็มีบอนสี นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กับบอนสีนอกตู้นะคะนี่ สวยไหมนอกตู้นะ สวยดีนะเลี้ยงนอกตู้ไว้นานแล้วตั้งไว้ใส่น้ำแช่ในกระมังไม่ให้ขาดนะ อันนี้มันเป็นฟอร์มกอนะหัวเดียวหัวใหญ่นะแต่เวลามันขึ้น หน่อขึ้นเขี้ยวนี้มันจะแตกกอสวยดีนะ ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้ยุบมันยุบไปหมดแล้วแหละตอนแรก ยุบไปหมดแล้วขึ้นใหม่แล้วนี่เห็นไหม สวยดี นี่ขึ้นมันยุบหมดเลยนะไม่เหลือเลยพอขึ้นใหม่นี่หลายต้นเลยนะนี่ สวยแต่ก็ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะ นี่ ป้ายชื่อหายแต่ตัวนี้เอาหัวมาเหน็บ น่าจะเป็นอะไรนะช้างเผือกใบบัวนะเอามาเหน็บวางไว้เฉยขึ้นเห็นไหม